โลกวิทู โลกวิทูแปลว่า รู้แจ้งซึ่งโลก โลก แบ่งออกเป็นสามคือ สังขารโลก สัตว์โลก โอกาสโลก โลกทั้งสามนี้ สมเด็จพระบรมศาสดาทรงรู้แจ้งหมด รู้ถึงความเป็นไปของโลกเหล่านี้โดยละเอียดด้วย จึงได้พระนามว่าโลกวิทู คำว่าโลกหมายความว่า เป็นที่ก่อแห่งสัตว์ หรือในหนึ่งว่าเป็นที่ก่อผลแห่งสัตว์ ซึ่งว่าเป็นที่ก่อแห่งสัตว์ก็คือ เป็นที่เกิดที่อยู่แห่งสัตว์ ที่ว่าเป็นที่ก่อผลแห่งสัตว์ก็คือ เป็นที่ซึ่งสัตว์ได้อาศัย ก่อกุศลและอกุศล ว่าโดยเฉพาะโลกมนุษย์ เป็นที่มนุษย์อาศัยสร้างบุญ แล้วก็ได้ผลไปบังเกิดในสวรรค์ หรือบำเพ็ญบารมีแล้วส่งผลไปสู่นิพพาน ดังเช่นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าสร้างบาปแล้วก็เป็นผลให้ไปเกิดในนรก นี้คือความหมายของคำว่าโลก ประกอบด้วยสังขารโลก สัตว์โลก โอกาสโลก สังขารโลก คือโลกที่มีอาหารเป็นปัจจัยปรุงแต่ง ได้แก่คำว่า อาหารัตติติกา สัตว์อยู่ได้ เพราะอาหารปรนปรือ อาหาร แปลว่าประมวลมา หรือเครื่องปรนปรือ และแบ่งออกเป็นสี่ประเภทคือ หนึ่ง กวริงกราหาร สอง ผัสสาหาร สาม มโนสัญเจตนาหาร สี่ วิญญาณาหาร กวริงกราหาร หมายความว่า อาหารที่เป็นคำคำ เช่นคำข้าว ส่วนละเอียดของอาหารคือโอชะ หรือที่เรียกกันอย่างใหม่ๆว่าวิตามินนั้น เข้าไปปนปลือร่างกาย จึงเป็นปัจจัยให้สัตว์ดำรงชีวิตอยู่ได้ สัตว์ทั้งหลาย มีอาหารหยาบมากและละเอียดต่างกันเป็นพวกๆ เช่น จระเข้กินอาหารหยาบมาก แม้ก้อนหินหรือสัตว์ใหญ่ๆ แต่แล้วก็มีโอชะไปหล่อเลี้ยงร่างกายมันได้ นกยูง กินแมลงต่างๆทั้งตัว หมาในแทะกินกระดูกสัตว์ที่แข็งๆ ช้างม้าโคกระบือ กินหญ้าและใบไม้ ของหยาบๆ ก็มีโอชะไปหล่อเลี้ยงร่างกายมันได้ มนุษย์ กินอาหารละเอียดกว่าสัตว์ที่กล่าวมาเป็นชั้นๆ เช่นราษฎรสามัญ กินอาหารหยาบกว่าพระมหากษัตริย์ พวกเทวดากินอาหารละเอียดกว่ามนุษย์ อย่างที่เรียกว่าทิพย์ ก็คือโอชาส่วนละเอียดของอาหาร พวกพรหม ละเอียดยิ่งกว่าเทวดาอีก มีจักรพรรดิคอยปรนปรือ แม้เลยชั้นรูปพรหมอรูปพรหมขึ้นไป คือถึงชั้นนิพพาน ก็มีอาหารส่วนละเอียดไปหล่อเลี้ยงเช่นเดียวกัน อาหารละเอียดเป็นที่สุด แต่อยู่นอกโลก นี่เป็นการสาวหาเหตุผลประกอบเป็นลำดับชั้นไป มิใช่ตำรับตำราโดยตรง แม้ในพวกเทวดากันเองก็มีอาหารละเอียดต่างกันเป็นชั้นๆขึ้นไป ภูมิเทวดามีอาหารหยาบกว่าพวกเทวดาอื่น ถัดขึ้นไปชั้นยามาและอื่นๆละเอียดยิ่งกว่ากันขึ้นไปทุกชั้น การกินอาหารของพวกเทวดา มีอาการเหมือนเราฝัน แล้วก็มีความอิ่มเอิบไปตามระยะเวลา แต่ระยะเวลานานกว่ามนุษย์ต่างกันเป็นลำดับขึ้นไป อาหารเป็นปัจจัยให้เกิดรูป มีโอชะเป็นคำรบแปด คือปฐวี อาโป เตโช วายโย วันโน คันโท ระโส และโอชา ซึ่งเรียกว่ากลาปรูป คือรูปเกิดจากอาหารเป็นคำคำนี้ จำพวกกวลิงกลาหาร นี่คือความหมายของคำว่า กวริงกราหาร ซึ่งเป็นหนึ่งในอาหารของสังขารโลก คือโลกที่มีอาหารเป็นปัจจัยปรุงแต่ง สอง ผัสสาหาร ได้แก่ผัสสะทั้งหก คือผัสสะทางตา หู จมูก ลิ้น กายใจ ผัสสะแปลว่าความกระทบ เช่น เมื่อรูปมากระทบตาก็เกิดขึ้น เรียกว่าจักขุสัมผัส อีกห้าอย่างก็เช่นกัน ผัสสะนี้เป็นอาหารเพราะประมวลให้เกิดเวทนา หรือปรนปรือให้เกิดเวทนาสาม ผัสสะที่เกิดจากกระทบอารมณ์ที่ดี ก็ให้เกิดสุขเวทนา กระทบอารมณ์ชั่ว ก็ให้เกิดทุกขเวทนา อารมณ์ไม่ดีไม่ชั่วก็ให้เกิดอุเบกขาเวทนา ดังเช่นพระสารีบุตร ยืนกั้นร่มให้พระศาสดาได้เป็นเวลาเจ็ดวันโดยไม่หิวโหย ก็เพราะผัสสาหารอย่างนี้ สัตว์นรก ดำรงชีพรับเคราะห์กรรมอยู่ได้ ก็เพราะผัสสาหารทางชั่ว คนนอนหลับอยู่ได้ก็ด้วยผัสสะชนิดให้เกิดอุเบกขาเวทนา นี่เป็นอาหารประเภทที่สองผัสสาหาร สาม มโนสัญเจตนาหาร ได้แก่ การคิดอ่านทางใจ มโนสัญเจตนาหารนี้เป็นอาหารประมวลมาซึ่งภพสาม คือกามภพ และอรูปภพ แล้วแต่เจตนา คือมุ่งไปเกาะภพไหน เมื่อประกอบถูกส่วนก็ไปสู่ภพนั้น เจตนาเป็นตัวกรรม ได้ในบาลีว่า เจตนาหังภิกขเวกัมมังวัฏามิ ซึ่งหมายความว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวว่าเจตนานั้นเองเป็นตัวกรรม คนที่ทำกรรมเป็นกุศล สุคติภพย่อมคอยท่ารับรองอยู่ และคนที่ทำกรรมเป็นอกุศล ทุคติภพก็ย่อมคอยท่ารับรองเขาอยู่เหมือนกัน นี้คือมโนสัญเจตนาหาร สี่ วิญญาณาหาร วิญญาณ แปลว่าความรู้แจ้ง ความรู้แจ้งเป็นอาหารชนิดหนึ่งเหมือนกัน ตาหู จมูกลิ้น กายและใจเหล่านี้ เป็นที่รับรองของวิญญาณ วิญญาณย่อมมีรสในอารมณ์หกอย่าง ไม่ว่าอย่างใดอย่างหนึ่ง วิญญาณจึงเป็นอาหารประมวลให้เกิดนามรูป ได้ในคำว่า วิญญาณปัจจยานามรูปัง ซึ่งแปลว่าวิญญาณ เป็นปัจจัยให้เกิดนามรูป โอวาท พระมงคลเทพมุนี หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ จากพระธรรมเทศนาเรื่อง พระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด